สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวกันกับน้องพอลที่ สวนสัตว์เปิด เขาเขียว <laughs> เขาหันไปหันมาทำไมลูก ไป ดูอื่นต่อเนาะ นะ อันนี้เป็นกระทิงป่าตัวใหญ่มากโอ้ อ่าต่อไปเลยเราก็จะ ไปตามทางครับ นี่เรา ตอนนี้เราก็มากับคุณแม่ มาม่าเอ๊ะ กล้องเห็นไหมไม่รู้ นี่ดูในกระจกดูในกระจก อ่า ก็เป็น คาบิบาร่าไม่ใช่หมูนะ มันมาหาเราแล้ว ใช่ไหมมาแล้วสองตัวเลยมาอีกเพิ่มอีกสองตัว อืม นกเพนกวินใช่ไหมลูก
โอ้ยมันโดนรัดที่ตรงแขนมันไว้ด้วยอ่ะ
มันน่าจะเป็นเบอร์ เขาติดเบอร์ไว้ เป็นรหัส ครับ อ่าไปดูทางโน้นบ้าง นี่พอพอเขาว่ายน้ำมาพอดู พอ เขาว่ายน้ำมา พอชอบตรงนี้เหรอดูตัวนี้ดูตัวนี้
มันเดินมาหา
อ่าเรียกว่าอะไรครับ เพนอะไรมั้ง เพนกวิน พอดูเขาเดิน เขาเดินเมื่อกี้เขาเดิน เพนกวินใช่ไหม อ๋อมาสองตัวเลยลงน้ำเลย โอ้โหโอ้โห เขามุดลงน้ำเลยพ่อ อืม เขาอ้าปากเล่นน้ำใช่ไหมลูก ใช่ไหม พออาบน้ำด้วยเหรอ อาบน้ำพอก็อาบน้ำใช่ไหม พอก็อาบน้ำใช่ไหมลูก นี่อ้าปากให้น้ำมันพุ่งเข้าปากเลย โอเคไปไปดูที่อื่นกันต่อนะ ยีราฟเหรอ ใช่ไหม เรียกว่าอะไรครับ ยีราฟโอ้ตัวนั้นเดินเรื่อยเลย ใช่ไหมอ่ะเราเดินไปเรื่อยๆดูตามเขาไป ตรงนั้นมีนกด้วย นก นกกระจอกเทศใช่ไหมลูก <laughs> นกกระจอกเทศใช่ไหม พอตัวนี้มาแล้ว นี่มาหาพอแล้ว นกกระจอกเทศ โอ้ยขนตางอนเลยสวยจังเลย ปากสีชมพูด้วยพอ ใช่ไหม นี่อะไรครับนี่เรียกอะไรเอ่ย ข้างห้าสีนะ ข้างห้าสีพอดูอันนี้ไม่ใช่ลิงนะลูก เขาเรียกว่าข้างโอ้ยตัวเล็กนี่เก่งมากเลย กระโดดม้วนตัวมาเลยอ่ะ เขาเรียกว่าข้างห้าสี โอ้โห โอ้โหเก่งโชว์โชว์
ตัวใหญ่มาก แรดมันจะมีหนอเห็นปะ
มีนอนอ แรด
มีหนอ
มีนอด้วย